กู้ชิงชิง
一定是顾青青。
หลักฐานจะชัดเจนในไม่ช้า คุณมีอะไรจะพูดอีกไหม ฉันมีอะไรจะพูดอีกไหม มาดูผลลัพธ์กันต่อเถอะ ก่อนที่ผลจะออกมา พูดอะไรก็ยังเร็วเกินไป ผลก็คือ คุณถูกขังในคุกแล้ว คุณไม่มีความรู้สึกสำนึกผิดบ้างเหรอ คุณทำให้ฉันผิดหวังมาก ความผิดหวัง คุณควรดูให้ชัดเจน ใครอยู่บนนี้ คุณจะผิดหวังอีกก็ช่างเถอะ รั่วรั่ว รั่วเสวียนี่ นี่จะเป็นรั่วเสวียได้ยังไง นี่ผิดแน่ๆ ต้องมีการเข้าใจผิด ทำไม ทำไมถึงเป็นรั่วเสวีย ทำไมไม่ใช่คุณ กู้ชิงชิง คนโง่นี่ แน่นอน พวกเขาแค่ต้องการเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิด ความจริงที่พวกเขาเชื่อ เพื่อกู้รั่วเสวีย พวกเขาจะไม่ลังเลที่จะเสียสละ ใครก็ตาม และในชาติที่แล้ว ฉันเหมือนคนโง่ที่ได้ให้ทุกอย่างกับพวกเขา พี่ชายฉันไม่อยากติดคุก ถ้าฉันติดคุก ใครจะเขียนบทกวีให้พวกคุณ แผนธุรกิจไง กู้รั่วเสวีย ผลงานของคุณปอร์ นี่เป็นผลงานของคุณจริงๆหรือ ฉัน อันไหนไม่ใช่ คุณใช้พวกเขาข่มขู่ฉัน ที่คุณแย่งไปจากฉัน กู้ชิงชิง คุณไม่เพียงแต่ทำให้รั่วเสวียติดคุก คุณยังต้องการแย่งเธอไปอีก ผลงานของเธอใช่ไหม กู้ชิงชิง รั่วเสวียให้แผนธุรกิจของฉัน ยังเขียนไม่เสร็จ ที่เธอเขียนให้พี่ชาย จะทำให้เขากลายเป็นพิธีกรชื่อดัง ผลงานของเธอก็อยู่ในเส้นทางที่เธอจะเป็นราชินีเพลง คนที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในครอบครัว ก็คือคุณ ทำไมคุณถึงไม่สามารถช่วยเธอรับผิดแทนได้ล่ะ เพราะฉันไม่ใช่แม่ของเธอ คุณพูดกันอย่างสูงส่ง ทำไมคุณถึงไม่ยอมรับผิดแทนเธอล่ะ ใครในพวกคุณที่ยอมบ้าง คุณ หรือว่าคุณอีกแล้ว หลักฐานชัดเจน กู้รั่วเสวีย คุณถูกสงสัยว่าขับรถชนแล้วหนี ฉันในนามของหน่วยที่ 3จากเจียงเฉิง ขอประกาศจับคุณอย่างเป็นทางการ พาไป อ้าว รั่วเสวีย พี่ชาย พี่ชาย ทุกอย่างที่ฉันทำคือเพื่อคุณ ฉันทำเพื่อเฉลิมฉลองคุณ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพิธีกรชื่อดัง เพิ่งขับรถเร็วกลับมา รอแป๊บ ฉันต้องการติดต่อญาติของเหยื่อ ฉันยินดีที่จะจ่ายในทุกๆราคา เพื่อขอโทษพวกเขา ฉันต้องการติดต่อญาติของเหยื่อ ฉันยินดีที่จะจ่ายในทุกๆราคา เพื่อขอโทษพวกเขา พี่ชาย ฉันกลัว
青青，
ชิงชิง อย่ากลัว
去牢里
ไปอยู่ในคุกแล้วคิดทบทวนให้ดี พี่ชายรอเธอออกมา แม่ ไปกันเถอะ พี่ชาย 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 ใช่ใช่ใช่
只要不让若雪坐牢，
ขอแค่ไม่ให้รั่วเสวียติดคุก
我们顾家什么都答应。
เราครอบครัวกู้ จะตอบรับทุกอย่าง
对，
ใช่ใช่ หัวหน้าลี่ ฉันจะติดต่อเดี๋ยวนี้ พ่อของเราระดมทุนทุกอย่าง
我早该
ฉันควรจะเข้าใจตั้งแต่แรก
就算大哥是真的关心
ถึงแม้ว่าพี่ชายจะจริงใจ ห่วงใยฉันแต่ระหว่างฉันกับกู้รั่วเสวีย
但在我他依然会骗
เขายังคงจะชอบอีกคน ตามข้อมูลที่ได้รับ ขณะนี้เหยื่อไม่มีอันตรายถึงชีวิต ถ้าพวกคุณสามารถตกลงกันได้ เธอก็ยังสามารถรักษาไว้ได้ แต่ถ้าไม่สามารถตกลงกันได้ เราจะมาที่นี่ตลอดเวลา มาจับเธอ เสี่ยวกัวเสี่ยวหลิว ไปกันเถอะ รั่วเสวีย รั่วเสวีย เธอไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะพี่ชายจะใช้เงินเท่าไหร่ จะไม่มีใครให้เธอเข้าคุกหรอก
还真是兄妹
นี่มันความรักระหว่างพี่น้องจริงๆเลยนะ งั้นฉันขออวยพรให้ครอบครัวของพวกคุณ ตั้งแต่นั้นมา มีความสุขสมบูรณ์ หยุดนะ เธอจะไปไหน เธอไม่คิดว่าฉันในบ้านนี้ มันเกินความจำเป็นไหม น้องสาว พวกคุณมีกู้รั่วเสวีย แค่คนเดียวก็พอแล้ว ส่วนฉัน และฉันยังไม่เท่าหมูอีก กู้ชิงชิง เธอจะคิดแบบนี้ได้ยังไง เธอกับรั่วเสวียเป็นน้องสาวของฉันทั้งคู่ ฉันก็เหมือนกันกับพวกเธอ กู้ชิงเฟิง เธอไม่คิดว่าที่เธอพูดแบบนี้ มันน่ารังเกียจไหม ตอนที่ฉันจะถูกจับไปเข้าคุกตอนนั้น เธอพูดว่าอย่างไร ตอนที่กู้รั่วเสวียจะถูกจับ เธอทำอย่างไร ไม่ว่าเธอจะติดคุกนานแค่ไหน เธอออกมาแล้ว พี่ชายจะดูแลเธอมากขึ้น รั่วเสวีย เธอไม่ต้องกังวล ไม่ว่าหน่อจะใช้เงินเท่าไหร่ จะไม่มีใครให้เธอเข้าคุกหรอก ฉัน โอ้ย ถึงแม้ว่าเธอจะเข้าคุก ฉันก็จะไม่ให้เธอเข้าคุก พอแล้วกู้ชิงเฟิง ฉันเคยคิดว่า เธอไม่เหมือนพวกเขา พวกเขาแค่เลวจริงๆ แต่เธอ และเธอเสแสร้งมากกว่าพวกเขา น่ารังเกียจยิ่งกว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะตัดขาดกับเธอ และกับครอบครัวกู้ ตัดขาดความสัมพันธ์ เธอพูดอีกสิ ฉันพูดว่า ฉันจะตัดขาดกับเธอ และกับครอบครัวกู้ ตัดขาดความสัมพันธ์ ที่เอาพวกเธอออกจากฉัน จะเอากลับมาทั้งหมด เธอพูดอีกสิ ตัดขาดความสัมพันธ์ พูดอีกครั้ง อีกครั้ง ตบแรกนี้ ฉันถือว่ามันเป็นความช่วยเหลือของเธอในตอนนั้น ตบที่สองนี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่ได้รังแกฉัน ฉันก็ทนได้ ตบที่สามนี้ เพราะเธอเคยใส่ใจฉัน ฉันไม่ถือสา ตบที่เหลือ ก็ถือว่าฉันตัดขาดความสัมพันธ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้ความสัมพันธ์ทางครอบครัวหายไป ความสัมพันธ์ขาดสะบั้น เธอยังมีสิทธิ์อะไรที่จะตบฉัน กู้ชิงชิง ตอนนี้เธอจริงจังที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับเรา จะตัดความสัมพันธ์กับเราใช่ไหม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เธอไม่เคยมีความรู้สึกจริงๆกับเรา ใช่ไหม ใช่ ฉันเข้าใจเธอผิด แต่ฉันก็ทำเพื่อเธอนะ พี่ชายฉันกลัวว่าเธอจะเดินผิดทางนะ ก็เพื่อฉันอีกแล้ว ให้ฉันรับผิดชอบ ก็เพื่อฉันอีกเช่นกัน ช่างน่าขำจริงๆ ก็ใช่ ใครให้ฉันต้องตกอยู่ในสภาพนี้ เติบโตในบ้านเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เล็ก เป็นของที่ไม่มีใครสั่งสอน รู้ไหม ความคิดที่มีต่อฉันของพวกคุณ เหมือนภูเขาใหญ่ กดดันให้กระดูกสันหลังของฉันเสียงดัง แต่ใครในพวกคุณจะฟังคนที่ไร้ค่าเรียกขอความช่วยเหลือ ห้องใต้ดินของครอบครัวกู้ ฉันอาศัยอยู่ที่นั่น 5 ปี ทุกคนในครอบครัวกู้ ฝุ่นทั้งในและนอก ฉันทำความสะอาดมา 5 ปี ก็เพราะฉันไปแตะต้องอาหารของพวกคุณ คุณก็บอกว่าฉันเห็นแก่ตัว ว่าฉันเป็นคนจนที่ได้ดี ต้องมีการควบคุม ฉันกลับไม่รู้ กู้ชิงชิงในอดีต ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ ฉันไม่ยอม ฉันอ่านหนังสืออย่างบ้าคลั่ง ฉันเขียนงานเขียนและบทกวี เขียนเนื้อเพลงและแผนธุรกิจ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าฉันก็เหมือนพวกคุณ แต่สุดท้ายฉันก็ผิด ก็ปล่อยให้คนต่ำต้อยนี้ขโมยผลงานของฉัน ชิงชิง ฉัน เรา พวกคุณไม่เชื่อเหรอ ที่พวกคุณมีวันนี้ก็เพราะฉัน พวกคุณไม่ได้ไม่เชื่อ บทกวีบทเพลงของพวกคุณ การวางแผนธุรกิจภาพยนตร์ ทั้งหมดเป็นผลงานของฉัน งั้นดี ฉันจะอยู่ที่สาขาที่พวกคุณถนัดที่สุด จัดการพวกคุณทีละคน ให้ทั้งหมดอยู่ใต้ฝ่าเท้าของฉัน เบา เบา เบาๆ กลายเป็นแบบนี้ แบบนี้ จริงๆ ไม่ใช่เพราะความคิดที่เรามีต่อเธอหรือ พี่ชาย ยังจะพูดว่าผลงานทั้งหมดเป็นผลงานของเธอ ฉันคิดว่าเธอทำเพื่อดึงดูดความสนใจจากพวกเราทุกคน ความสนใจ ถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ ใช่ แล้ว เธอควรออกจากบ้านเราไปนานแล้ว ออกไป ให้เธอออกไปเจอความลำบากบ้างก็ดี แค่แบบนี้ เธอถึงจะรู้ว่าเราดีต่อเธอแค่ไหน ฉันจะต้องหาตัวเธอให้เจอ นำเธอกลับมา สอนเธอให้เป็นคนที่ซื่อสัตย์และดี พี่ชายพูดถูก เราควรจะรีบไปหาน้องสาว กลับมาเถอะ เพราะท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างนี้เป็นเพราะฉัน รั่วเสวีย นี่ก็ไม่สามารถโทษเธอได้ ให้เธอออกไปสงบสติสัก 2-3 วัน เจอความลำบากบ้าง แบบนี้ก็จะทำให้เธอตระหนักถึงปัญหาของตัวเอง เธอไม่ได้พูดว่าความสำเร็จในวันนี้ของเราทั้งหมดเป็นเพราะเธอเหรอ เธอไม่ได้โอ้อวดว่าเธอสามารถเขียนบทกวีและสร้างสรรค์ได้เหรอ งั้นก็ปล่อยให้เธอทำเถอะ ให้เธอมาชนะพวกเราเถอะ เสียงจากต้าซ่า คนในตระกูลกู้ไม่ภูมิใจเหรอ ไม่ได้ดูถูกฉันเหรอ งั้นฉันจะต้องในที่ที่พวกคุณภูมิใจที่สุด ทำให้พวกคุณตกจากที่สูง กู้ชิงเฟิง เธอเป็นคนแรก พวกคุณทำอะไรกันอยู่ เรตติ้งของสถานีวิทยุ 1024 ตกต่ำถึงจุดต่ำสุดแล้ว รายการ 10 กว่ารายการ กลับไม่สามารถเทียบกับเสียงจากต้าซ่าได้ กู้ชิงเฟิงคนเดียว ขาดทุนทุกเดือน พวกคุณพูดหน่อยสิ ถ้าไม่ยุบทีม ฉันจะมีหน้ามีตาไปพูดกับคนข้างบนได้ยังไง ไปบอกคนข้างบนสิ รัฐมนตรี ให้เวลาฉันอีกหน่อย ฉันจะสามารถสร้างรายการที่สามารถต่อกรกับกู้ชิงเฟิงได้ พูดไร้สาระ ชูชื่อฉันบอกเธอ ฉันจะให้เธออีกเวลาสุดท้ายอีก 1 เดือน เรตติ้งไม่สามารถขึ้นได้อีก ฉันถูกปลดออกจากตำแหน่ง ทั้งหมดของสถานีวิทยุ 1024 จะถูกควบรวมเข้ากับเสียงแห่งต้าซ่า นี่ เวลา 1 เดือน นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไร ขอถามหน่อย สถานีวิทยุ 1024 รับสมัครพิธีกรไหม สามารถเอาชนะเสียงแห่งต้าซ่าได้ไหม แบบกู้ชิงเฟิง เธอสามารถเอาชนะกู้ชิงเฟิงได้ไหม นี่เธอพูดเล่นอะไรอยู่ นั่นคือการรวมเสียงบทกวี ที่มีพรสวรรค์เต็มที่ พิธีกรชื่อดัง ถ้าไม่ลองทำจะรู้ได้อย่างไร ยังไงก็ พวกคุณก็ใกล้จะล้มละลายอยู่แล้ว ทีรัฐมนตรี ถ้าอย่างนั้นเราลองดูไหม ม้าตายก็ต้องรักษาเหมือนม้าตัวเป็นๆ พูดจาไร้สาระ ใครคือม้าตาย แค่เธอคนเดียว ไม่รู้ชื่อว่าอะไร ไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไร จะใช้สิ่งไหนไปเอาชนะกู้ชิงเฟิง แค่สิ่งนี้ เคล็ดลับฮวงจุ้ย 16 ตัวอักษร รัฐมนตรีบอกให้เธอวันนี้ต้องทำอย่างเต็มที่ กดดันสถานีวิทยุ 1024 ให้สิ้นสุด เสร็จสิ้นการควบรวมกับพวกเขา รับทราบ ยินดีต้อนรับสู่การฟังเสียงแห่งต้าซ่า ฉันคือกู้ชิงเฟิง เราตลอดชีวิต ที่เราตามหาความสุข ไม่ได้อยู่ในอดีต ไม่อยู่ในอนาคต แต่เป็นในปัจจุบัน ข้าวในชาม ความรักในสายตา คนรอบข้าง สามมื้อ อาหารสี่ฤดู ครอบครัวนั่งเล่น มีความสุขและสุขภาพดี แสงไฟที่น่ารัก กู้ชิงเฟิง ตอนที่ฉันเขียนสิ่งเหล่านี้ ไม่เคยคิดมาก่อน พวกคุณไม่เคยมองว่าฉันเป็นครอบครัวเลย ฉันบ้าไปแล้ว ฉันบ้าจริงๆ ฉันฝ่อเชื่อคนธรรมดาคนหนึ่ง จะออกอากาศอะไรในช่วงเวลาทองของคืน นี่คือคืนที่ 1001 นี่คือสถานีวิทยุ 1024 ชิ้นสุดท้าย ช่วงเวลาที่มีเรตติ้งผู้ชมอยู่บ้าง ถ้ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นฮึรอเถอะ ฉันถูกประธานโดยตรง ก็ต้องถูกไล่ออก อุ้ยรัฐมนตรี ตายเร็วหรือตายช้าก็เป็นความตายอยู่ดี ยังไม่ดีเท่า ก็เหมือนกับการต่อสู้กับกู้ชิงเฟิง ถึงแม้ว่าเธอจะออกอากาศ เป็นก้อนขี้ อย่างน้อย ก็ยังสามารถอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับเสียงของดาห้า หลังจากวันนี้ สถานีวิทยุทั้งหมดจะไม่มีอยู่ ก็ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจได้ดี เริ่มออกอากาศเถอะ เริ่มกันเถอะ กู้ชิงชิง สวัสดีทุกคน ที่นี่คือสถานีวิทยุเจียงเฉิง 1024 คืน 1001 รายการเรื่องเล่าทุกคืน ฉันคือเพื่อนใหม่ของพวกคุณ กู้ชิงชิง สิ่งที่ฉันจะเล่าต่อไป ล้วนเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ก่อนอื่นฉันต้องบอกทุกคน ขุดหลุมศพไม่ใช่การเลี้ยงอาหาร ก็ไม่ใช่การเขียนหรือวาดภาพ แต่เป็นศาสตร์ที่มีความทำลาย เทคโนโลยี สถานีวิทยุอะไรเนี่ย ยังเปลี่ยนพิธีกรอีก คืน 1001 ขุดหลุมศพ ใครยังฟังอยู่ เรื่องจะเริ่มจากศาสตร์หนึ่ง ความลับฮวงจุ้ย 16 ตัวอักษร เริ่มจากบทที่เหลือ นั่นคือช่วงที่คุณปู่ของฉันยังหนุ่ม ใช้เงินฟุ่มเฟือยกินดื่ม เล่นพนันสูบ มีครบทั้งห้าประการ ยังหลอกเงินคนอื่นไปทั่ว หลอกทุกคนที่เขาหลอก ต่างก็ถือว่าเขาเป็นคนขอทาน ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ คุณปู่ของฉันหลอกคุณลุงของฉัน บอกว่าจะไปแต่งงาน จึงได้จากมือเขา หลอกเอาเงิน 20 ดอลลาร์ ผลก็คือเขาเพื่อจัดการกับงาน ก็เลยหาคนหนึ่ง ผู้หญิงกระดาษ ใช้สีน้ำวาด คิ้วตา และจมูก มองไปไกลๆ กลับดูเหมือนคนมีชีวิต โอ้โห 20 เหรียญ กลับซื้อเจ้าสาวกระดาษ เฮ้เฮ้ น่าสนใจนะ ลุงใหญ่ต้องการพบภรรยาคนใหม่ของคุณปู่ คุณปู่พยายามห้ามไม่ให้พบ เขายิ่งห้าม ยิ่งดูเหมือนมีปัญหา ลุงใหญ่ยิ่งสงสัยมากขึ้น สองคนทั้งสองเริ่มทะเลาะกัน ขณะนั้นผ้าม่านในห้องถูกเปิดขึ้น กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา เธอดูสะอาดและขาว หน้ากลมใหญ่ สะโพกใหญ่ เท้าเล็ก ริมฝีปากแดง คุณปู่รู้สึกใจหาย อู้ นี่มันไม่ใช่คนกระดาษที่ฉันให้คนทำใช่ไหม ทีกลับมีชีวิต โอ้โห คนกระดาษนี้กลับมีชีวิต น่าตื่นเต้นขนาดนี้ เร็วฟังเร็ว 1024 มีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์ใหญ่เลยนะ อุ้ย เป็นยังไงบ้าง หลังจากออกอากาศ เรตติ้งผู้ฟังตกหมดแล้วใช่ไหม รัฐมนตรีเริ่มต้นก็ยังมีตกบ้าง แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ขณะนี้จำนวนผู้ฟังคือ 58,000 อุ๊ย นี่สูงกว่าปกติที่เรามี 40,000 มากแล้ว สูงขึ้นมากเลย ฮ่าฮ่า ดีมาก ดีมาก อุ๊ย เรตติ้งผู้ฟัง 58,000 เสียงใหญ่จากต้าซากู้ชิงเฟิงล่ะ ให้ฉันดูหน่อย เรตติ้งของเสียงต้าซา ยังคงเสถียรเกิน1,858,000วุ้ยแค่ตัวเลขนี้เอง คุณยังทำให้เขาไม่พอใจอีกนะ เขาคงไม่สนใจหรอก คนนั้นที่ทำจากกระดาษมีชีวิตแล้ว เห็นคนนั้นที่ทำจากกระดาษแข็งทื่อ เข้าไปใกล้หูคุณปู่ของฉัน พูดเบาๆ ถ้าวันหนึ่ง ชีวิตของคุณถึงจุดจบ จนไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ก็ให้มาที่สุสานที่ 13 ลี่ภู มาหาฉันที่หลุมศพร้าง ตรงกลางของสุสานนั้น มีหลุมศพเดี่ยวที่ไม่มีป้ายหลุม ในหลุมมีโลงศพ นั่นคือที่ตั้งของศพของฉัน ข้างในนั้น มีทองเงินและอัญมณีมากมายไม่สิ้นสุด เพียงแค่คุณกล้ามาที่นี่ ทรัพย์สินภายใน ก็เอาไปใช้จ่ายตามสบายได้เลย อาจารย์ รีบไปเถอะ เงินนี้ให้คุณทั้งหมด